ค่ะ คุณหยังจ้า ลอตเตอรี่โอ้แผงลอตเตอรี่นะคะ อ่าเรียงเบอร์นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะสาธุคุณพี่สายทองนะคะสปต
เออ สองสาม สามสามสามเหรอ
บ้านดอนขนุนสามร้อยบาทค่ะ พี่สายทองหมอยาเก่ายูทูบเบอร์นะคะของตำบลด่านศรีสุขของเราแม่หยังจ้า คุณพ่อคุณพ่อคำดี โอ้คุณพ่อคำดีคุณแม่ใบปัญญาเฉียบพร้อมครอบครัวสี่ร้อยบาทค่ะสากล้องไหน อ่า ออกสื่อหน่อยวันนี้อ่า อ่าตากล้องก็ได้แก่ท่านรองนายกรองนายกเทศเทศบาลศรีเชียงใหม่นะคะท่านพี่เจริญศักดิ์บุญดีนะคะ พี่สุภาพรบุญดีนะคะ ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เสียก็มาด้วยกันสิ ด้านหน้าคงเห็นชัดด้านหน้าคงเห็นชัด คุณแม่จำได้อยู่สวัสดีค่ะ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 โอ้ยังแข็งแรงคือเก่าเนาะ <laughs> โอ้ยบ่เฒ่าบ่เฒ่าค่ะ ยังสดใสร้อยตรีหญิงออนอุมาแสงบรมร่มเย็นและครอบครัวและครอบครัวนะคะสองพันบาทค่ะสาธุนะคะคุณชีวิน ปรางชัยคุณพร้อมครอบครัวอีกหนึ่งพันบาทค่ะแล้วก็คุณธีรพัฒน์พลพงศ์ มาริสาพร้อมครอบครัวอีกห้าร้อยบาทค่ะสาธุบุญนะคะ อาจารย์นฤมลสุวรรณแสงสุวรรณแสงพร้อมครอบครัวอีกบาทค่ะสาธุยินดี อ่า ใครที่ยังไม่ได้ประทานอาหารนะคะก็ขอเรียนเชิญโรงอิ่มบุญของพอพงเทพมาหรือยังคะ โรงอิ่มบุญยังไม่มาเลยเหรอ ฮะ ยังไม่มาเลยเหรอโรงอิ่มบุญอ่ะ กี่โมงแล้วข้าวมันไก่จะตอนไหนนี่
คุณมาสกลนคร โรงทานวัดป่าที่จิตธรรมมานุสรณ์ บ้านคำกั้ง สกลนคร โรงทานวัดป่าคุณศรีเจริญธรรม ของดงศรีกาฬสินธุ์ เที่ยวปลาเผา วัดป่าภูหลักหมื่น ขายดี ยังบ่ครับจักปั้นเนี่ยสุกแล้วบ่
ลูกค้าจนย่างซอยเตี้ย ขายดีมันข้าวจี่นี่ล่ะ
ขายดีข้าวจีมันกินง่ายเด้มันบ่ได้ถือมันถือถือเลย
กินแล้วก็อุ่นท้องด้วย สาธุค่ะ
สุกไม่ทันสุกไม่ทันข้าวจีครับข้าวจีข้าวจีทาไข่ครับ เอ่อร้อนร้อน ข้าวจี
วัดป่าภูหลักหมื่นครับวัดป่า
เออวัดป่าภูหลักหมื่นบ้านบ้านบ้าน
ตาดเสริมครับวัดตาด
บ้านตาดเสริมเนาะครับครับครับ
พระครูน้อยพระครูน้อย
ครับ
ครับ
ครับครับภูน้อยหลักหมื่นภูน้อย เออมีบริการน้ำขิงครับครับ มาจากไหนครับ
มาจากสระบุรีครับ
สระบุรีน้ำขิงสระบุรีครับ ขายดีขายดีครับเฮงเฮงร่ำรวยครับ ครับ
ทำโรงอิ่มบุญ มาในงานนะคะถวายพระอุโบสถในครั้งนี้นะคะ มีทั้งหมดยี่สิบห้าโรงอิ่มบุญนะคะบางท่านที่ไม่มีเงินสดนะคะจะทำบุญสแกน โอนผ่านบัญชีก็ได้นะคะมีให้นะคะ มีเลข